หนูสบายดี แค่เหนื่อยนิดหน่อย อย่าลืมให้อาหารแมวนะ
ชิบหายแล้ววันนี้แม่งเป็นพวกโหดๆหน่อย แต่ถ้ามึงรู้สึกว่าเรื่องที่แม่งโกหกเนี่ยแม่งอันตราย ให้มึงพูดว่า ลืมให้อาหารแมว
ป่ามันทำอะไรอ่ะ
มึงจะเอาอะไร
อ๋อ มาเอาคิวลูกค้าอาทิตย์หน้า เออป่า ถ้ามันมีอะไรที่มันมากกว่าที่หนูทำอยู่หนูทำได้นะ
อะไรของมึงอีกฮะ
ก็ พวกงานที่อีเดียวมันทำไง หนูทำได้
อีโง่ มึงยังไม่รู้ด้วยซ้ำไป ว่าอีเดียวมันทำอะไรให้กู มึงเป็นกะหรี่ มีหน้าที่ขายตัวมึงขายตัวไปไม่ต้องมายุ่งกับงานของลูกกู
เออ รู้แล้วพูดมาชิบหาย
ทวิญร่างฉันวิญญาณเธอดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.